สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงและเต้นดวงดาวยูสคาร์กันอีกแล้วนะคะ มาพบกับช่วงดวงพาดู นะคะ แน่นอนเลยนะคะ กับช่วงนี้ดวงพาทุกคนนะคะ มาดูสถานที่สวยๆ และมาพร้อมกับรถเข้าใหม่ของเต็นท์ดวงนั่นเองนะคะพูดถึงสถานที่กันก่อนวันนี้ดวงอยู่ที่วัดเขาดินใต้นะคะ วัดเขาดินใต้เนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้เลยนะคะ วัดที่นี่นะคะก็จะมีตลาดเจ้าค่าที่อยู่ข้างหน้านะคะ เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าใครนะคะจะเข้ามาแวะสักการะนะคะ แล้วก็เที่ยวตลาดได้ด้วยนะคะ มาพูดถึงรถเข้าใหม่ของดวงคันนี้เลยค่ะ กับ มิตซูบิชิ ไทรทัน ปี 2011 สีเทาเกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ ย้ำกันอีกทีนะ 2.5 ดีเซลนะคะ คันนี้นะคะสำหรับ มิตซูบิชิ ไทรทัน นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะคะ ก็เป็นรถสำหรับการใช้งานที่ดีคันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดเกาะถนนหรือว่าการทรงตัวนะคะ เวลาเราใช้ความเร็วเนี่ยก็ยังยึดเกาะถนนนะคะ ได้ดีมากๆเลยทีเดียว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอย่างอื่นกันบ้างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้เป็นแคปเปิดไม่ได้นะ ดวงบอกไว้ก่อนเลย เป็นแคปที่ยังเปิดไม่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นกระบะแคปนั่นเองนะคะ คันนี้ภายในนะคะ คอนโซลเป็นสีดำตัดเทาสวยงามนะ ดวงมองว่าสวยเลยดูทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็อย่างออปชันคันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีเยอะมากแต่ออปชันพื้นฐานของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะพวงมาลัย power เครื่องเสียงคู่ตัวเอาเครื่องเสียงเป็นแบบหน้าจอนะคันนี้ทุกอย่างก็มาครบเรียบร้อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ภายในสะอาดสะอ้าน แล้วก็คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำตัดเทาดวงทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ คันนี้สะอาด แล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ อย่างที่ดวงบอกออปชันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เหมาะสำหรับการใช้งานจริงๆ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ก็จะมีช่องวางของนะคะ คอนโซลก็มีช่องวางของนะสำหรับดวงอ่ะดวงมองว่าสำหรับคอนโซลที่มีช่องวางของข้างบนเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องวางของหรือว่าช่องเก็บสัมภาระข้างล่างนะคะ แล้วก็ยังมีตัวจุดบุหรี่หรือว่าใช้เป็นที่ชาร์จไฟก็ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่ามาครบนะสำหรับรถใช้งานจริงๆ ก็เหมาะเลยทีเดียวนะคะ แล้วเมื่อกี้ดวงทดลองขับขึ้นเขามาด้วยนะคะ ด้วยความที่วัดเขาดินใต้เนี่ยจริงๆอ่ะมีบริเวณศาลาแล้วก็มีที่สักการะอยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็มี โบสถ์อยู่ข้างบนนะคะ เมื่อกี้ก็ขับขึ้นเขามานิดนึงก็ถือว่าเกาะถนนได้ดีนะ อย่างที่ดวงบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยไททันเนี่ยเป็นรถที่ดวงมองว่ายึดเกาะถนนได้ดีนะคะ แล้วก็ทรงตัวการทรงตัวเนี่ยเวลาขับเร็วๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันล่อนนั่นเองนะ ดวงมองว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไปค่ะเดี๋ยวไปเปิดราคากัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิว มิตซูบิชิ ไททันนะคะ ดวงบอกเลยนะคะ คันนี้ราคาเบามากเลยนะคะ ดวงเปิดราคาเลยละกันกับ มิตซูบิชิ ไททันเครื่อง 2.5 ดีเซลปี 2011 สีเทาเกียร์ธรรมดาคันนี้ดวงเปิดราคาที่ 215,000 บาทเท่านั้นค่ะ 215,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่เด็ดสุดกว่านั้นนะคะ ก็คือเริ่มต้นผ่อนที่ 4,100 บาทเท่านั้น 4,100 บาทเท่านั้นนะคะ 6 ปี 72 งวดกันไปเลยนะคะสำหรับ มิตซูบิชิ ไททันคันนี้เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ออกรถ0 บาทแถมฟรี ค่าภาษี ค่าพรบ ค่าประกันภัยรถ ค่าโอน ค่าจัดสัญญา ดวงก็ยังแถมให้ลูกค้าเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วเท่านั้นก็ยังไม่พอนะลูกค้าออนไลน์ต่างจังหวัดมาซื้อยังไงนะคะ ดวงมีบริการจัดสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งมอบรถฟรีให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้านั่งรอรับรถอยู่ที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวดวงจัดส่งรถให้เรียบร้อยแน่นอนเลยนะคะ แล้วยังไงนะคะ ต่อไปดวงจะไปรีวิวหรือพาทุกคนนะคะ ไปชมสถานที่สวยๆ และรถคันไหนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ